สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงการรีวิวของเจ้า ZX-10R นะครับ หรือว่ายักษ์เขียวของเรานะครับ คันนี้ผมบอกเลยไมล์น้อยมาก 5,000 โล จริงๆอะผมอยากจะทำคลิปตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาส แล้วก็ไม่อยากจะให้เขาออกไปเจอแดดด้วย ริ้วรอยเขาแทบไม่มีเลย ยางเยิงนี่ยังใหม่กิ๊บๆเลยเนี่ยดูดิโอ้โห ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะใสกิ๊บคันนี้บอกได้เลย ใครได้ไปคุ้มมากกับราคานี้นะ แต่ที่วันนี้จะมาลองให้ดูนะครับ เพราะว่าแฟนๆ FC ขอกันมาเยอะครับ อยากให้พาเจ้านี่เจ้ายักษ์เขียวของเราเนี่ยออกไปลองหน่อย เดี๋ยวเราไปลองกันให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ Let's go เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับ หลังจากที่เห็นเจ้ายักษ์เขียวเนี่ยไปเฉิดฉายอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็เป็นที่มองของใครหลายๆคนนะครับ บนท้องถนน เพราะว่าป้ายทะเบียนเขาเนี่ยสวยมาก 4กไก่ฮนคูก5678 นะครับ ดูความสดของเขานะครับ ยางนี่สียางยังอยู่เลยนะ คันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปเนี่ยคุ้มมาก แค่ป้ายทะเบียนนี้ก็คุ้มแล้ว กับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ใครหาอยู่นี่รีบคว้าเลยนะ ผมบอกได้เลย ช้าไปเดี๋ยวจะโดนคนอื่นเอาไปกินนะครับไปรถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ผลิตปี 2018 นะครับ จดปี 2019 นะครับ จดมานี่แทบจะยังไม่ได้ใช้ไปไหนเลย เพราะรถไม่แค่ 5,000 โลนะครับ ราคา 399,000 บาทนี่ผมบอกได้เลยคุ้มมากๆนะครับ กับสภาพที่ได้แบบนี้นะ ว่าของใหม่นี่ 690,000นะครับ ใครหาอยู่รีบมาเลยนะ สนใจดูรถได้ที่ซอยรามอินทรา 40 นะครับ หรือซอยนวลจันทร์นะครับ โทร 0890151699 นะครับก๊อฟครับ พ่อค้าใจดีครับ